สวัสดีค่ะ นักธุรกิจสาวถูกรางวัลเลขท้าย 00 มากถึง 415 ใบ เตรียมรับเงินเฉียดล้าน นักธุรกิจสาวถูกรางวัลเลขท้าย 00 มาถึง 415 ใบ เตรียมรับเงินเฉียดล้าน เผยงวดนี้ซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดรวมแล้ว 1,420 ใบ หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลงวด 16 ตุลาคม 2567 โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 482 962 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัลออกหมายเลข 648 และ 561 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัลออกหมายเลข 493 และ 919 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัลออกหมายเลข 00 โดยการออกรางวัลครั้งนี้อาจมีทั้งคนสมหวังและคนผิดหวังในการออกรางวัล งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ในส่วนของผู้ที่ถูกรางวัลมีนักธุรกิจสาวผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์สุดเฮงถูกลอตเตอรี่เลขท้าย 2 ตัวหมายเลข 00 จำนวน 2,000 บาท ถึง 415 ใบรวมเป็นเงิน 830,000 บาท ก่อนโพสต์โชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลระบุว่ากรี๊ดคุณแม่ขอพรนวราตรี 9 วันอย่างตั้งใจได้จริงๆ คัดชาร์กเนตรเทวาลัย มีอยู่จริงแม่ฉันเลิศมาก 00 407 ใบ 800,000 กว่า กับเพิ่งหาเจออีก 16,000 OMG พร้อมระบุอีกด้วยว่างวดนี้ซื้อลอตเตอรี่มาทั้งหมด 1,420 ใบ ขอบคุณข่าวสดค่ะ